สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะอยู่ในช่วง คู่มือ FiveM อีกแล้ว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 รอเรือทำไมวะเนี่ยรอลิงอ่ะเออ <laughs> โอเคนะคุณผู้ชมครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำ เมนูพิเศษนั่นคือว่าเมนูเขาเรียกว่าเนื้อย่างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตีลิงกันครับ จุดที่เราจะไปตีนะครับมันคือตรงไหนมาเปิดแผนที่พร้อมกันเลย นั่นคือตรงนี้ฮะมงกุฎนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมตรงจุดนี้เราจะต้องไปตีลิงตรงนี้นะครับโอ้โหเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย นะโอเค ปะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เอ๊ทำสะพานมันเลย เข้ามานะครับ เข้ามา เข้ามานี่ไงลิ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 งเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน เราเดินชน
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
นี่ แล้วก็เก็บนะครับ
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
วิ่งชนอย่างเดียว
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
มา
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เนื้อครบแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ไปหาซื้อเครื่องเทศกันดีกว่านะครับซื้อเครื่องเทศที่ร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อชิ้นเท่านั้นเองนะครับ อ่ะหลังจากที่เราซื้อเครื่องเทศแล้วนะครับเราก็ไปหากองไฟฮะ หรือคุณผู้ชมจะซื้อชุดก่อไฟก็ได้นะครับหรือคุณผู้ชมจะคราฟเป็นไฟแช็กนะครับไฟแช็กเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องคราฟเอาที่เลเบลนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนชุดกองไฟเนี่ยแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องมีเต็นท์ด้วยนะครับ เต็นท์นะครับ เพื่อนะฮะพอกางเต็นท์เสร็จไอ้กองไฟตรงเนี้ยนะครับก็ เอาไว้สำหรับก่อกองไฟใกล้ๆเต็นท์นั่นเองนะครับผมอ่า อ่ะหลังจากที่เราซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปจุดใกล้ๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการหากองไฟ ในการย่างเนื้อนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะฮะอยู่ที่ชายหาดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จุดต่างๆที่สามารถใช้ในการย่างได้นะครับก็เป็นกองไฟทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่เป็นกองไฟนะครับผมที่ที่มันเป็นกองไฟนะครับ และตรงนี้ฮะ อ่ะตามเลยครับ ตรงนั้นเห็นไหมเห็นตรงนั้นมันจะมีกองไฟหลายกองมากนะครับตรงเนี้ย จอดเลยครับผมแล้วก็เราก็จะลงมาจากรถนะแล้วก็เดินเข้าไปใกล้นะครับ เข้าไปใกล้อึ๊ะ ได้ละนะครับ นี่นะครับ เราก็มาหาจุดกองไฟนะจริงๆเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเราก็มาหาจุดกองไฟตรงนี้ใกล้ๆนะครับเราก็กด แล้วก็ย่างครับย่างเป็นย่างเนื้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอนะช่วงนี้ก็รอไปยาวๆนะครับ แหมย่างเนื้อไปแล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าคุณผู้ชมครับเราได้เนื้อมานะครับหนึ่งนะครับเห็นไหม เราจะได้เนื้อ เป็นอันเนี้ยหนึ่งนะครับเครื่องเคียงหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆย่างนะครับ ย่างแบบเนี้ยนะครับพอเราย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือก็จะมี เนื้อนะครับแล้วก็เครื่องเทศนะครับผมแค่สองอย่างนี้นะครับ ฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการย่างเนื้อดูแล้วมันก็ง่ายใช่ไหมครับผมคือว่าบอกไปเลยว่าคุณผู้ชมนะครับก็เพียงแค่ไปตีลิงตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ไปหา ซื้อเครื่องเทศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอซื้อเครื่องเทศเรียบร้อยนะตามร้านค้านี่นะครับเครื่องเทศเนาะ แล้วก็หากองไฟนะครับตามจุดต่างๆตรงนี้นะครับที่มีนะครับ ก็จะมีตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับมันจะมีจุดกองฟืนอยู่นะครับพวกกลางตรงกลางเต็นท์นะครับก็ลองดูนะครับ ก็ที่ใกล้ที่สุดก็จะมีตรงนี้นะครับผม โอเคคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปละแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็ยังมีคลิปอีกมากมายนี่เลยนะครับ ที่รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับผมฝากช่องเล็กๆนี้เอาไว้คุณผู้ชมด้วยละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย